สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดสิบอันดับเกมมือถือที่น่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เป็น อี พี ที่ สอง นะ ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี แรกเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ตัว i มุมขวาบนของคลิปเพื่อไปทำการดู อี พี แรกได้เลยนะ ก็บอกได้เลยว่าทั้ง อี พี แรกแล้วก็ทั้ง อี พี สอง ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะนำเกมที่น่าสนใจ และก็น่าเล่นมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันเหมือนเดิม เพราะงั้นเนี่ยเราก็ไปทำการเริ่มกันที่เกมอันดับที่ สิบ กันก่อนเลยแล้วกัน เราก็มาเริ่มกันที่เกมอันดับที่ สิบ กันเลยแล้วกันกับเกมที่มีชื่อว่า Project Me ส Project Me เนี่ยยังไม่ใช่ชื่อเกมอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะตอนที่ตัวเกมเนี่ยเปิดทดสอบในรอบแรกก็จะใช้ชื่อว่า Project Me ไว้ก่อนนั่นเองนะ โดยผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้พัฒนาเกมใน พี ซี ด้วยนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะพอคุ้นหูกับเกมที่มีชื่อว่า My Time at Portia มาก่อนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวๆคล้ายๆกับ Stardew Valley นะครับที่เน้นทำฟาร์มปลูกผักนะครับออกไปต่อสู้กับเหล่า monster จีบสาวร่วมกับเทศกาลต่างๆ ในผู้คนในหมู่บ้านอะไรต่างๆ พวกนี้นะ ก็จะเป็นแนวชิลๆนะครับผมในหมู่บ้านต่างแดนนั่นเองนะครับ โดยเกม Project Me เนี่ยก็จะมาเป็นแนวๆนั้นนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นมือถือนั่นเองนะ ซึ่งภาพกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับ ผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าติดตามมากๆสำหรับใครที่ชอบเกมแนว slow life นะครับใช้ชีวิตชิลๆนะครับผมจีบสาวนะครับผมทำอาหารเล่นอีเวนต์คุยกับคนในหมู่บ้านเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าจะตอบโจทย์มากๆ มาต่อกันที่เกมอันดับที่ เก้า กับเกมที่มีชื่อว่า The Division Resurgence นั่นเองนะครับสำหรับเกมอันดับที่ เก้า เกมนี้เนี่ยก็เปิดทดสอบรู้สึกว่าจะเปิดทดสอบมาเป็นครั้งที่ สอง แล้วนั่นเองนะ โดยครั้งนี้เนี่ยก็จะให้เรานะครับผมทำการเลือกคลาสในการเข้าไปเล่น ก็จะมีอยู่หมด สี่ คลาสนะครับซึ่งแต่ละคลาสก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป บางคลาสก็จะเด่นทางด้านการทำ damage เอ โอ อี นะครับบางคลาสก็จะเด่นทางด้านการทำ damage แบบ ดี พี เอส หรือว่าบางคลาสก็จะเด่นทางด้าน support นะซึ่งแต่ละคลาสก็จะมีจุดเด่นที่เด่นหลักๆ แตกต่างกันออกไป โดยแนวเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมเดินหน้ายิงนะครับแต่ว่าถ้าเราเดินหน้ายิงโดยที่ไม่สน cover เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ลงไปนอนได้เหมือนกันนะ โดยรวมนะครับก็คือการยิงแล้วก็หลบหลัง cover แล้วก็คอยออกมายิงสวนนั่นเองนะก็เน้นการยิงเน้นการฆ่าศัตรูแล้วก็ loot นะครับเป็นเกม shoot and looting นั่นเองนะก็ถือเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับทั้งภาพกราฟิกที่ทำมาได้สวยงาม เป็นหนึ่งเกมที่ต่อยอดมาจากเวอร์ชัน พี ซี ที่ผมชอบมากๆ ตอนนี้ก็มารอดูนะครับผมว่าตัวเกมจะเปิดเล่นอย่างเป็นทางการตอนไหนนะ ถ้าเกมเปิดมาแล้วใครที่เป็นแฟนๆเกมแนว Shooting Looting เนี่ยก็ไม่ควรจะพลาดเกมนี้เลยนั่นเองนะ มากันที่เกมที่ แปด กับเกมที่มีชื่อว่า Garena Undawn ก็ถ้าจะพูดถึงเกมแนวเอาชีวิตรอดในโลก Open World ที่สามารถเล่นกับเพื่อนแล้วก็ภาพสวยนะครับผม ตัวละครเนี่ยจะมี skill อะไรต่างๆ ตามสไตล์เกมค่าย Garena นะครับ แล้วก็จะเจอคนไทยมากมายเนี่ย ก็ต้องหนีไม่พ้นเกม Garena Undawn อย่างแน่ๆนะ สามารถเล่นกับเพื่อนนะครับผมสร้างบ้านตั้งตี้ไปตบบอสทำอะไรต่างๆ ได้มากมายเลยเกมเกมนี้ ก็ถือเป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยโลก Open World เล่นกับเพื่อนครับของสร้างบ้านที่ผมแนะนำมากที่สุดแล้วในปีนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอด ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเกม Garena Undawn น่าจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่คนน่าจะเล่นเยอะที่สุดบนเวอร์ชันมือถือแล้วตอนนี้ มาต่อกันที่เกมที่ เจ็ด เป็นเกมที่อยู่ระหว่างการพัฒนาโดยจะใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Project DX นะ หรือพูดง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นการนำเกม Durango กลับมาทำใหม่นั่นเองนะ พูดถึงเกม Durango เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์นะครับที่เปิดตัวมาช่วงแรกๆเนี่ยผู้เล่นหรือว่าคนเข้าไปเล่นกันแบบถล่มทลายมากๆ จนตัวเกมเนี่ยได้มีการออกแพ็คแพ็คหนึ่งมาซึ่งแพ็คนั้นผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นแพ็คอะไรนั่นเองนะเรียกว่าแพ็คอันนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกม Durango เนี่ยต้องปิดตัวไปเลยก็ว่าได้นะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่นก็ค่อยๆลดลงลดลงจนสุดท้ายเกมก็ต้องปิดตัวไป ก็สำหรับเกม Durango เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์นะครับที่เราจะสามารถทำการ craft ของสร้างบ้านเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะแล้วก็สามารถจับเหล่าไดโนเสาร์ต่างๆนะครับผมมาเป็นยานพาหนะ และไดโนเสาร์พวกนี้เราก็สามารถนำมันไปช่วยขุดแร่ไปช่วยต่อสู้อะไรต่างๆ ได้ด้วยนะแล้วเป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์ในดวงใจของใครหลายๆ คนเลยนะครับผมที่รอให้เกมเกมนี้เนี่ยกลับมาเปิดใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวดีแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเกมกำลังอยู่ในการพัฒนาที่จะใช้ชื่อว่า Project DX หรือว่าเกม Durango เวอร์ชันใหม่นั่นเอง ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเปิดตัวภายในปีนี้หรือว่าในปีต่อๆไปนะ มาที่เกมที่ หก กันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Fortnite เกม Fortnite เนี่ยก็จะเป็นเกม Battle Royale ที่จะมีการ collab กับหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง Transformer หรือว่าเกมไม่ว่าจะเป็น The Witcher หรือไม่ก็จะเป็นจากค่าย Marvel ดี ซี ไม่ว่าจะเป็น Superman Batman Spider-Man Iron Man อะไรต่างๆ มากมายนะเรื่องอนิเมะเนี่ยก็มีหลายเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Naruto Dragon Ball จนล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Jujutsu Kaisen หรือว่าเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมจะเป็นการ collab ล่าสุดของเกม Fortnite เลยนั่นเองนะ ซึ่งผมคิดว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้เป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับก็เลยขอนำมาแนะนำเกม Fortnite ท่านผู้ชมได้รู้จักรายการเผื่อใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้ แล้วก็อยากลองเล่นเป็นตัวละครโกโจหรือไม่ก็ลองเล่นเป็นพระเอกนะครับผมก็สามารถไปทำการสุ่ม skin แล้วก็ไปดวลกันในโหมด Battle Royale ได้เลยนะบอกได้เลยว่าเกม Battle Royale เกมนี้เนี่ยถ้าเราสุ่มไปเจอกับคนที่ใช้ skin อนิเมะเหมือนกันก็เหมือนกับเกม Anime War ดีๆนี่เองนะครับผมก็ถือเป็นหนึ่งเกม Battle Royale ที่มีการ collab เรื่อยๆนะครับเพราะถ้าใครที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นเกมที่ไม่มีเบื่อนะ collab มาเรื่อยนั่นเองนะ มาต่อกันที่เกมอันดับที่ ห้า กับเกมที่มีชื่อว่า Assassin's Creed Codename Jade อันนี้อาจจะยังไม่ใช่ชื่อเกมอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยตัวเกมกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา แต่ก็ได้มีการปล่อยให้เราสามารถเข้าไปทำการทดสอบได้ในตัว beta test ตัวแรกนั่นเองนะ ซึ่งจากตัวอย่างที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าเกม Assassin's Creed Codename Jade อันนี้เนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่จะคล้ายๆกับเกม Assassin's Creed Odyssey นะครับในเวอร์ชัน พี ซี นะ หน้าตาเมนู ยู ไอ อะไรต่างๆนะครับรวมถึงหน้าต่าง quest อะไรต่างๆค่อนข้างคล้ายกันมากๆ โดยแนวเกมก็จะเน้นให้เราไปทำการลอบฆ่าหรือว่าจะบู๊แบบดุดันก็ได้นะ เพราะเกม Assassin's Creed เนี่ยมันจะมี skill ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายลอบสังหารหรือว่าสายแบบสปาร์ตันนะครับเน้นบู๊แหลกก็มีนะ โดยการเล่นของเกมก็จะเน้นการทำภารกิจนะครับผมพอจบภารกิจเสร็จก็จะได้ของได้รับ skill อะไรต่างๆในการไปอัปเกรดอาวุธอัปเกรด skill ตัวละครอะไรต่างๆ พวกนี้ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็ยังไม่ได้ปล่อยระบบอะไรต่างๆมามากมายนะครับส่วนภาพกราฟิกนะครับผมในเวอร์ชัน test ก็ถือว่าทำมาได้ดูดีนะครับคิดว่าในเวอร์ชันตัวเต็มภาพกราฟิกน่าจะสวยงามกว่านี้แน่ๆนะก็ถือเป็นเกม Assassin's Creed นะครับผมที่จะย้อนพาเราไปในยุคจีนโบราณ ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับจีนโบราณก็มีอะไรมากมายให้เราได้สำรวจได้ศึกษานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ตอนที่เกมนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการมันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นอย่างเรากันบ้าง มาต่อกันที่เกมอันดับที่ สี่ กับเกมที่มีชื่อว่า One Punch Man World สำหรับเกม One Punch Man World เนี่ยก็จะเป็นเกม One Punch Man มาใหม่ที่จะมาในรูปแบบการที่เราจะสามารถทำการบังคับตัวละครได้อย่างอิสระเลยนั่นเองนะ เพราะส่วนใหญ่เกมมือถือจากอนิเมะเนี่ยมันก็จะมาเป็นแนวแนวแบบ turn based ซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะ ส่วนเกมนี้ถ้าจะให้พูดกันแบบง่ายๆ ก็จะคล้ายๆเกม My Hero นั่นแหละครับที่เราจะสามารถทำการบังคับตัวละครไปทำภารกิจเล่น quest อะไรต่างๆ ได้ ซึ่งตัวละครที่ปล่อยมาให้เห็นในตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่หลายตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไซตามะร่างในความฝันนี่ก็เข้าใจได้เพราะถ้าเอาไซตามะร่างปกติมาแล้วก็น่าจะต่อยมอนแบบ one hit kill นั่นเองนะ เจนอสนะครับลูกศิษย์ของเขาอะตอมิกซามูไรโซนิกสมายแมนแม็กสายฟ้านะ ซึ่งตัวละครที่จะมีให้เล่นตอนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับจากการเปิดทดสอบล่าสุดนั่นเองนะ ก็ถ้าใครที่สนใจเกม One Punch Man นะครับที่สามารถเล่นได้แบบ Open World นะครับออกไปรับ quest สำรวจปราบปรามเหล่าผู้ร้ายแล้วก็กราฟิกที่สวยงามและแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill ulti skill ธรรมดารูปแบบการ combo ที่แตกต่างกันออกไปเกม One Punch Man World เกมนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวไอ้เกมเปิดเมื่อไหร่ผมก็จะมาทำการรีวิวอีกรอบแน่ๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับเกม One Punch Man World จะเปิดตัวภายในปีนี้แน่ๆนะมาต่อกันที่เกมอันดับที่ สาม กับเกมที่มีชื่อว่า Ashfall เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือมาใหม่จากทางค่าย NetEase ที่กำลังเปิดทดสอบอยู่ตอนนี้เลยนั่นเองนะเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ โดยตัวเกมเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ล่มสลายแล้วเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะครับผมจากโลกในยุคล่มสลายนั่นเองนะ โดยแนวเกมเนี่ยก็จะเน้นให้เราไปทำการทำ quest นะครับโดยการเดินไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อทำการต่อสู้นะครับผมกับเหล่าศัตรูที่เป็นคนหรือว่าเป็นเหล่าเอเลี่ยนนั่นเองนะเพราะในโลกของเกมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นโลกที่ล่มสลายแล้วนั่นเองนะครับก็จะไม่มีพวกเมืองอะไรแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินแดนรกร้างต่างๆ ให้เราไปทำการต่อสู้เสร็จภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรด skill อะไรต่างๆ ของเราได้นั่นเองนะโดยรวมเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับมาเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในโลก Open World นะครับมีการ พี วี พี ด้วย แล้วก็สามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า ถ้าตัวเกมเปิดมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่มันจะมีระบบอะไรต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าก็โดยรวมตอนนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับทั้งภาพกราฟิกและก็ระบบการเล่น มากันที่เกมที่ สอง กับเกมที่มีชื่อว่า War Thunder Mobile เกม War Thunder เนี่ยถ้าจะให้พูดกันนะครับผมใน Steam เนี่ยก็เป็นหนึ่งเกมที่ดังมากๆนะ ด้วยความที่ตัวเกมทำสงครามมาหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนบกนะครับผมบนทะเลหรือว่าบนอากาศนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เรือรบในการสู้กันการใช้รถถังในการสู้กันหรือว่ายึดจุดหรือว่าการขับเครื่องบินสู้กันเนี่ยเกม War Thunder เรียกว่าครอบคลุมมากๆเลยนั่นเองนะ ตัวเกมก็จะเน้นให้เราเล่นนะครับเพื่อทำการเก็บสะสมปลดล็อก tier ไปเรื่อยๆ พอเราปลดล็อก tier ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้รับยานพาหนะที่จะเป็นยุคใหม่ยุคต่อๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะเป็นหนึ่งเกมที่เล่นเพลินมากๆสำหรับเกม War Thunder แต่ว่าเกม War Thunder ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวบน store ไทยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถไปทำการหาไฟล์ เอ พี เค มาทำการดาวน์โหลดเล่นได้อยู่นั่นเองนะ และก็มาถึงกันที่เกมอันดับที่ หนึ่ง กับเกมที่มีชื่อว่า Jujutsu Kaisen Phantom Parade นั่นเองนะ ก็จะเป็นเกมมือถือจากมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้อย่างที่รู้กันว่ามหาเวทผนึกมารซีซั่นสองเนี่ยกำลัง on air อยู่ตอนนี้นั่นเองนะแล้วก็เชื่อว่าใครที่ดูอนิเมะมาแล้วก็อยากลองเล่นเกมกันพอสมควรเลยนะเพราะผมก็ขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยละกันนะครับตอนนี้ตัวเกมยังไม่เปิดตัว แต่จะใบ้แนวเกมให้สั้นๆแล้วกันนะครับผมถ้าเกมเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนว turn-based นั่นเองนะตัวทำภาพกราฟิกอะไรต่างๆ มาได้ค่อนข้างดูดีมากๆนะตัวเกมก็จะมีการตีธรรมดาแล้วก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตาย ซึ่ง cutscene อะไรต่างๆ รวมถึงรูปแบบแอนิเมชันตอนตัวละครเนี่ยเคลื่อนไหวทำการโจมตีทำมาได้สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมถ้าเกมนี้เนี่ยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นเอง ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนเกมนี้กันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสิบอันดับเกมมือถือที่น่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม มีเกมไหนที่ถูกใจหรือว่าโดนใจท่านผู้ชมกันบ้างหรือเปล่า ถ้าถูกใจหาดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับ เพราะทั้งชื่อเกมแล้วก็ Link โหลดเกมผมจะทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description นั่นเองนะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยละกันบางเกมอาจจะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการอาจจะมีการแค่เปิด test เท่านั้น ก็แนะนำให้ไปลงทะเบียนเพื่อติดตามข่าวสารเกมกันเอาไว้ก่อนละกัน แต่ผมคิดว่าเกมส่วนใหญ่ที่ผมได้เอามาแนะนำในคลิปนี้ก็น่าจะเปิดตัวภายในปีนี้นะ อย่างช้าก็อาจจะเป็นปีหน้านะครับ หรือว่าอย่างช้าสุดก็อาจจะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ก็ปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลยนั่นเองนะ ก็ไปติดตามข่าวเกมที่ท่านผู้ชมชอบกันเอาไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ